จัดแจงมัด ผ้าคลุมอะไรยังไงให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บฉีดน้ำก็คิดว่าเหมือนเดิม ช่างเปิดแบตเตอเลี่ยนแปดเสร็จปุ๊บ เปิดแปดปุ๊บแล้วไถเลยปั๊บ
<chuckles>
ไถข้างหน้าด้วย
<chuckles>
ก็คือไม่ใช่ทรงเดิมละตอนนี้ผมในใจผมคือแบบว่าฮะ แล้วแบบ ฮะแล้วอ่ะคือเพราะมันไป part แรกก็คือ หัวกูโล่งละ
<laughs>
ตอนนั้นแบงค์เลย
The Goose Radio เรื่องห่านๆในวันนั้นอาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ หากคุณมีประสบการณ์ที่คิดว่าเป็นเรื่องห่านๆในชีวิตแทบไม่คิดอยากจะเจอ มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เหล่านั้น อาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ก็เป็นได้
เรื่องของผมเนี่ยเกิดขึ้นในวัยเด็ก เป็นสมัยตอนสักประมาณ ประถมได้เนี่ยแหละ คือก่อนหน้านั้นเนี่ยตั้งแต่เด็ก จนถึงช่วงหนึ่งอ่ะผม จะไว้ผมทรงเดียวเลยเป็นทรงนิยมของเด็กสมัยนั้นก็คือเป็นเหมือนอารมณ์คล้ายๆกะลาบ๊อบ มันจะเป็นทรงแบบ <laughs> ผมเนี่ยผมยาวๆเหมือนในรูปเนี่ยแต่ว่ามันจะเป็นทรงแบบว่าปิดหน้าเป็นทรงกะลานิดหน่อยอะไรประมาณนั้น
กะลาครอบ
เป็นเหมือนทรงกะลาครอบเงี้ยแล้วเขาก็จะตัดแค่แบบว่าเวลาเราไปตัดผมไปตัดอะไรเงี้ยเขาก็จะตัด
ทรงกะลาครอบ เออ
แค่ให้มันเป็นเหมือนแบบเป็นกะลาบ๊อบอะไรเงี้ยมีผมมีอะไรปิด
อ่า
ผมก็ไว้ทรงนั้นน่ะมาตั้งแต่ อนุบาลเรียกง่ายๆว่า ตั้งแต่จำความได้เนี่ยผมอยู่กับทรงเนี้ยมาตลอด ทีนี้เรื่องของเรื่องก็คืออยู่มาวันหนึ่งสักประมาณป.2 ได้ป.2 หรือป.3 ผมไม่ค่อยแน่ใจ แต่ช่วงประมาณนั้นแหละป.2 ป.3 มีอยู่วันหนึ่งก็คือแม่เนี่ย เขาก็ ปกติอะแม่จะเป็นคนพาไปตัดผมหรืออะไรต่างๆนานาเมื่อผมยาวแล้ว ทีนี้วันนั้นน่ะเกิด มีธุระ แม่ก็เลยไม่ว่าง สิ่งที่แม่ทำก็คือ วานให้พี่คนหนึ่งซึ่งก็น่าจะเป็นญาติผมเนี่ยแหละ ส่วนใหญ่ก็คือแบบจะอยู่กันอยู่ด้วยกันกันอยู่แล้วก็คือน่าจะเป็น พี่คนหนึ่ง หรือไม่ก็พี่เลี้ยงผมจำไม่ค่อยได้ แต่ก็คือ เขาก็วานไปว่าอ่ะ นี่นะ พาน้องไปตัดผมนะร้านนี้ร้านประจำบอกเขาว่าเอาทรงนี้ ก็แม่ก็บอกไปว่าเนี่ยบอกเขาว่าเอาทรงเนี้ยทรงนักเรียนเนี่ยที่แบบว่าตัดให้น้องคนเนี้ยเป็นประจำอ่ะ ไปเลยไปได้เลยช่างรู้อยู่แล้ว ทีนี้ ก็นั่งรถมอไซค์กันไปเพื่อที่จะไปตัดผม พอไปถึงที่เนี่ยพี่เลี้ยงก็บอกว่าอ่ะ ตามนี้นี่นี่นะช่างเนี่ยนี่ช่างน่าจะจำได้อะไรยังไงไงปุ๊บผมก็ไปนั่ง ร้านเนี่ยมันจะเป็นร้านเหมือนร้านข้างทางฮะสมัยก่อนจะมีร้านตัดผมที่เป็นเหมือนร้านข้างทางถ้านึกไม่ออกก็เป็นเหมือนกระต๊อบอ่ะ นึกภาพออกไหมใครเคยเข้าบ้างร้านตัดผมที่มันจะดูเหมือนเป็นกระต๊อบกระต๊อบหน่อยสมัยก่อนๆเป็นร้านแบบข้างทางจริงๆอ่ะ ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีที่ไหนบ้างไหมหรืออะไรยังไงแต่
เคยเห็น
เป็นข้าง ฟีลเหมือนพวกแบบ
เคยเห็นแต่แบบไอ้นั่นน่ะ
ร้าน feel เหมือนกับว่าเราขับรถไปริมถนนที่มันมีแบบมีข้างหลังข้างหลังข้างหลังถนนแบบอะไรอะข้างๆด้านข้างจะเป็นป่าเป็นนู่นเป็นนี่ แล้วข้างทางเนี่ยจะมีเหมือนเป็นเพิงเป็นอะไรขึ้นมาอย่างงี้ป่ะคล้ายๆร้านขายของร้านอะไรที่เราขับรถไปแล้วจะเจอ
อ่าจะใช่ก็จะเป็นคล้ายๆเหมือนร้านขายของเหมือนร้านอะไรอย่างเงี้ยแหละ
อ่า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 
เออแต่ว่าเป็นร้านตัดผมคือสมัยก่อนมันจะมีร้านแนวๆอย่างเงี้ยเยอะทั้งเป็นร้านโชห่วยเลยเอยหรือร้านอะไรเอยต่างๆนานา แต่อันเนี้ย
อ่าที่ไม่ได้เป็นตึกแถวอะแต่ไปปลูกขึ้นมาธรรมดาโด่ๆขึ้นมา
ใช่ที่ไม่ได้เป็นตึกแถวอ่ะ ใช่ นั่นก็คือซึ่งนานมาแล้วนะนั่นก็ประมาณ20กว่าปีนู่นแล้วแหละตั้งแต่สมัยประมาณ2,500เท่าไหร่นะ2,000
เออ น่าจะเกือบ20ปลายๆ
เออ 2,530กว่านู่นน่ะเออก็นานอยู่นี่
นะ20กว่าปี เออ เออ
2,506ก็โอ้โหก็นานอยู่ นั่นแหละครับ เรื่องของเรื่องมันก็จะเป็นการตัดผมช่างเขาก็ตัด คือผมก็ไปนั่งนั่งปุ๊บเนี่ย ปกติอะที่ผมจำได้อะช่างเขาก็จะแบบว่าตัดใช้กรรไกรเล็มเล็มเล็มฉีดนงฉีดน้ำอะไรยังไงไปฮะอันนี้พอผมนั่งเสร็จปุ๊บช่างมา จัดแจงมัด ผ้าคลุมอะไรยังไงให้เรียบร้อยเสร็จปุ๊บฉีดนงฉีดน้ำก็คิดว่าเหมือนเดิม ช่างเปิดแบตเตอเลี่ยนแปดเสร็จปุ๊บ เปิดแปดปุ๊บแล้วไถเลยปั๊บ
<chuckles>
ไถไถข้างหน้าด้วย
<chuckles>
ก็คือไม่ใช่ทรงเดิมละตอนนี้ผมในใจผมคือแบบว่าฮะ แล้วแบบ
<chuckles>
ฮะแล้วอ่ะคือเพราะมันไป part แรกก็คือ หัวกูโล่งละ
<laughs>
ตอนนั้น blank เลย
คุณร้องไห้ไหม
ตอนแรกยัง ก็คือช่างเขาก็ทำการ ตัดผมไปให้เรื่อยๆตัดตัดไปตัดมาตัดไปตัดมาโอ้โห เกลี้ยง
ออกมาเป็นทรงอะไรวะ
เกลียนแบบ
นักเรียนเหรอ
ขาวสามด้านแบบขาวสามด้านเลยแบบ
อ๋อ
ก็ทรงนักเรียนเลยอ่ะก็คือทรงนักเรียนสมัยนั้นแล้วผมช็อกมากเพราะผมไม่เคยตัดทรงนี้มาก่อน
<laughs> เออ
แล้วคือมันก็กลายเป็นว่า ก็งงอ่ะก็งงอยู่ผมก็งงเลยผมนิ่งไปเลย
เออ
แล้วพี่เลี้ยงก็พากลับบ้านแล้วพี่เลี้ยงก็คือไม่รู้ด้วยว่าตัดถูกตัดผิดอะไรยังไง ทุกอย่างจ่ายตังค์ตามปกติ
มัน มันคือร้านเดิมที่เคยตัดทุกครั้งเปล่าหรือพี่เลี้ยงพาไปร้านใหม่เลยไอ้ที่เป็นเพิงๆเนี่ย
พอ มันเป็นร้านเดิมสมัยก่อนนะมันเป็นร้านเดิมที่ผมเคยตัดเนี่ยแหละ
อาๆๆ
เออแล้วแต่ว่าผมมันเป็นคนไม่ตัดผมบ่อยไงก็คือมันก็ปล่อยไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อา
ก็คือถ้าไม่มีใครบังคับพาไปผมก็ไม่ไปหรอกเพราะเป็นเด็ก
อา
ทีนี้ก็คือ
อา
พอไปถึงบ้านปุ๊บเนี่ยแม่เห็น
<chuckles>
แม่ก็ตกใจ น่ะกูถึงเริ่มร้องไห้ตอนนั้นว่าแบบว่า แบบ มันไม่ใช่ทรงเนี้ยแบบมันผิดทรงมันอะไรยังไงทำไมถึงแบบเป็นทรงนี้อะไรยังไงอย่างเงี้ยกูก็ร้องไห้เลยว่าแบบทำไมมันถึงเป็นทรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ อาๆ
แม่ก็ถามว่าอ้าวแล้วไปบอกเขายังไง
อา
ก็บอกแล้วว่าให้เนี่ยตัดทรงเดิมเนี่ยทรงที่เป็นนักเรียนเนี่ย
อา
ซึ่งนั่นแหละพอเขาได้ยินคำว่าทรงนักเรียนน่ะ พี่แกก็เลย
เออ
จัดทรงนักเรียนให้เลย ก็เลยเกลี้ยงเลยขาวสามด้านเลยก็เลย อยากจะ เป็น ส่วนหนึ่งที่อยากจะบอกให้ทุกคนได้แบบรู้นะฮะผมว่า เรียกชื่อทรงเนี่ย ผิดนิดเดียวเนี่ยแม่งเปลี่ยนมหันต์เลย
แสดงว่าคำว่าทรงนักเรียนในความคิดของแม่คุณเนี่ย มันคือรองทรงอะแหละ
ถูกจริงๆมันคือรองทรงต่ำ สมัยก่อนก็คือตัดรองทรงต่ำนั่นแหละไม่ใช่รองทรงสูงด้วยนะ
เออ อาจจะเป็น อาจจะเป็นเพราะว่าคำว่านักเรียนหมายถึงว่าอันนี้ผมเดานะว่าคำว่านักเรียนในความคิดของแม่คุณน่ะคือที่โรงเรียนคุณน่ะตัดแบบนี้กันหมด
ที่โรงเรียนตัดแบบนี้ได้
ก็เลยเห็นว่าเออเออใช่เพราะว่ามันจะมีโรงเรียนที่เขาไม่ได้บังคับว่าต้องเกรียนใช่ต้องเกรียนต้องขาวสามด้าน
ต้องขาวสามด้านนะ
แม่คุณก็คงอนุมานว่า
เนี่ยเป็นทรงที่นักเรียน
เนี่ยคำว่าทรงนักเรียนน่ะใช่เออเป็นอย่างงี้แต่ช่างเนี่ยแต่ตอนบรีฟช่างอะ
อ่า
ก็อาจจะมี detail ว่าแบบอะไรยังไงคือคงไม่ได้พูดแค่คำว่านักเรียนเฉย
พี่เลี้ยงอาจ จะไปเน้นพี่เลี้ยงเขาอาจจะไปเน้นว่าเป็นแบบว่าเอาทรงนักเรียนนะเขาบอกเอาทรงนักเรียนอย่างเงี้ย
ๆเออเขาก็กลัวผิดไงเพราะว่าถ้า
เขาก็กลัวผิดเขา
เออ
งั้นก็ทรงนักเรียนเลยละกัน
เพราะ เพราะผมก็เชื่อว่าอะไรที่เราไม่เคยทำเช่นสมมุติถ้าพี่เลี้ยงคุณเนี่ยพาคุณไปตัดผมครั้งแรกอะ
อ่า
เขาก็แบบ
เขาก็จะเน้น
จะต้อง save ตัวเองด้วยการที่
อ่าเขาจะเน้น
ถามแม่คุณก่อนว่าแบบโอเคตัดทรงอะไรถ้าแม่คุณบอกโอ้ก็ตัดทรงนักเรียนปกติอะแหละอา memory ของพี่เลี้ยงคุณมาแล้วทรงนักเรียนทรงนักเรียนทรงนักเรียน
เออทรงนักเรียนทรงไปขยี้เขาเสร็จ
อา
เรียก
พอไปถึงที่ร้านช่างถามตัดทรงอะไรอ๋อตัดทรงนักเรียน
ถูกแน่นอน
ซึ่งถามว่าพี่เลี้ยงผิดไหมก็ไม่ได้ผิดนะเพราะว่าก็สื่อสารปกติเออสื่อสาร
<laughs> อ่าก็ใช่ ก็คือเรื่องเนี้ย
<laughs>
ไม่มีใครแบบไอ้นี่เลยคือมันเป็นความเข้าใจผิดล้วนๆเป็นแบบ ครั้งเข้าใจผิดทั้งฝั่งเรา แล้วก็เป็นเข้าใจผิดทั้งฝั่งช่างอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็
แล้วฝั่งแม่คือจะบอกว่าช่างเข้าใจผิดก็ไม่เชิงเพราะว่าช่างอะเข้าใจคำว่าทรงนักเรียนอะ
เป็นแบบของช่าง
ของเขาก็เป็น ใช่คือถ้าเอาเซนส์ของคนตัดผมเขาก็จะรู้สึกว่าโอเคขาวสามด้าน คำว่าทรงนักเรียนคือขาวสามด้านอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมานั่งมาคุยกันว่าโอเค แม่จ๋าทรงนักเรียนจริงๆมันคือยังไง <chuckles> อันนี้รองทรงอันนี้รองทรงต่ำนะอันนี้ทรงนักเรียนนะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ นั่นแหละก็คือพอหลังจากนั้นน่ะแม่ก็เลยแบบโอ้แสดงว่าเขาต้องคิดว่าเป็นทรงนักเรียนแบบทรงนักเรียนทรงอเมริกันน่ะสมัยนั้นเขาก็จะเรียกทรงอเมริกันก็คือทรงแล้วจริงๆทรงอเมริกันนี่แม่งก็ไม่ใช่อะไรนะเป็นทรงที่ทรงของทหารอเมริกัน
<chuckles>
ไอสัตว์ถ้าเกิดกูอยากได้ทรงแบบเอลวิสไปสั่งอเมริกันนี่ไม่ได้นะ
ใช่
ถูกไหม
ลานบินลานบินใช่ไหมสมัยก่อน
เออเป็นทรงลานบินน่ะ
<chuckles> อาโอเคแล้วก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
เออ ก็จะประมาณนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบการเนี่ยการ brief การสั่ง นี่แหละครับผมก็เลยคิดว่ามันเรื่องความเข้าใจผิดเนี่ยมักจะเกิดขึ้นอะไรกับการสั่งการเนี่ยแหละมันทำให้แบบเข้าใจผิดกันได้ว่าอะไรเป็นยังไงนะฮะ
ฝากบอกทีฝากไปทำที
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเข้าใจ
ถูก
ต้นทางกลางทางปลายทาง
ถูกเอ้ยแต่ก็อาจจะไม่ไอ้นี่ก็ได้นะเหมือนอย่างเงี้ยเรื่องเนี้ยผมรู้สึกว่าเรื่องตัดผมเนี่ยเป็นเรื่องที่คนเข้าใจผิดได้ง่ายมาก
ใช่ไหม
คุณลองไปร้านตัดผมมาแล้ว แค่สั่งว่าทรง two block หรือทรงแบบ70/30นี่มันก็คนละทรงกันละถึงแม้จะมีเบสใกล้กันอะไรเงี้ยโอ้
อา อะฮะ เออ กับการตัดผมเนี่ย Signature ที่ผมไม่รู้ว่าทั่วโลกเป็นไงแต่ที่คนไทยเขามักจะ นิยมแฮชแท็กกันหรือว่าพูดคุยกันเยอะๆก็คือเอาออกนิดเดียว
เอาออกนิดเดียว
อาไอ้คำว่านิดเดียวเอาออกนิดเดียวของช่างกับเราเนี่ย
ไปแล้ว ครึ่งคืบ
ไม่เหมือนกัน ใช่ไหม จนกระทั่งแบบ มันจะต้องเป็นการ brief ที่ละเอียดขึ้นมาอีก step หนึ่งว่าแบบเออเอาออกนิดเดียวนะครับนิดเดียวก็คือว่า ไว้ความยาวมันจะมีศัพท์นะบอกว่า
อ่า
ไว้ความยาวอะพี่ก็คือเหมือนเล็มเอาปลายผมออกแต่แบบถ้าเล็มบางคนอะคำว่าเล็ม ก็คือเล็มจริงๆนะเล็มปลายผมคือนิดเดียวคือแบบ
นิดเดียวไม่ถึงมิลอะไรอย่างเงี้ย
กู กูจะมาตัดทำไมถ้าเกิดออกแค่นี้เข้าใจเปล่าคือ
เออ เออ ช่างก็คงเห็นว่าเอาไหนๆคุณก็เสียตังค์แล้วเอาออกนิดเดียวก็คือสักประมาณหนึ่งนิ้ว
อะไรอย่างเงี้ย อาอะไรอย่างงี้มันก็คือ ต้องจริงๆต้องควรจะเซตค่ามาตรฐานนะเช่นสมมุติว่าคำว่านิดเดียวคือสมมุติแบบอะนิดเดียวมีกี่ step 1นิ้ว2นิ้ว3นิ้วก็ว่าไป
ผมว่านิดเดียวของคนน่ะเขาคงจะคิดว่าประมาณหนึ่งข้อนิ้วอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันเออ ถ้านิดเดียวของเรากับนิดเดียวของช่างอะก็จะไม่
เออ
มันก็จะต้องมีคำถามอีกว่าเออแบบนิดเดียวเงี้ยถ้าช่างที่แบบเขา โปรเขาบรีฟเขาแบบชอบบรีฟละเอียดอะเขาก็ต้องถามว่าเอาออกนิดเดียวนี่ให้ประมาณไหนดีคือเขาก็จะมีวิธีการนะ
เขาก็จะขยี้หน่อยว่าแบบประมาณไหนดีสักหนึ่งข้อนิ้วไหมหรือหนึ่งนิ้วดี
เออเขาจะยีผมแล้วก็ หนีบขึ้นมา
อ่า
เออหนีบขึ้นมาแล้วก็ให้เห็นปลายว่าแบบโอเคออกประมาณนี้ไหมประมาณนี้ไหม
แต่ ถ้าเจอช่างคนไหนไม่รับบีฟก็คือโอเคนิดเดียวซัดเลย
อะไรอย่างเงี้ย คือถ้าคุณไปนั่งอยู่แล้วคลุมผ้า แล้วคุยว่าโอเคเอาทรงตรงนี้เอาตรงนี้ความยาวเขาก็จะถามว่าเอาความยาวประมาณไหนบอกว่าเอาออกนิดเดียว ถ้าช่างคนไหนที่ไม่ถามต่อโอเคครับรีบโอเคครับโอเคค่ะคุณอนุมานไว้เลยเดี๋ยวมึงเจอแน่ถ้ามึงบีบไม่ละเอียดอ่ะ มึงเจอแน่เพราะกูเคยเหมือนกันเออเอาออกเอาความยาวออกไหมเอาออกครับเอาออกนิดเดียวครับ นิดเดียวของเขาคือมาถึงปุ๊บคือหัวกูนี่แม่งโล่งเลย
เออเนี่ยแหละเรื่องแบบตัดผมเนี่ยโอ้บ่อย เนี่ยเข้าใจผิดกันง่ายๆเลยนะครับผมนี่แหละครับกับเรื่องของการตัดผมของผม
The Goose Radio เรื่องห่านๆในวันนั้นอาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ หากคุณมีประสบการณ์ที่คิดว่าเป็นเรื่องห่านๆในชีวิต แทบไม่คิดอยากจะเจอ มาเล่ามาแชร์ประสบการณ์เหล่านั้น อาจเป็นเรื่องขำขันในวันนี้ก็เป็นได้